ดูแล้วนะทุกคนดูนะ
พี่สงสาร
ดูนะมันจะโผล่มาแกล้งพี่แรดละ มาแล้วดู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 
แล้วมันไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่แบบ มุดหน้าไปใกล้ๆเขาแกล้งไปแกล้งมา
ดูนะดูนะ พี่แรดพี่แรดบอกว่าฉันจะสำรวจไอ้นี่จะมาทำอะไร มาลี
มารีไม่เอาไม่นั่งตรงนั้น
แสนไลค์แล้วทุกคนขอบคุณมากมาดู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 ทุกคนดู
ไม่ไม่บี
ไปละ
บอกแล้วว่าอย่าอย่าพลาดถ่ายพี่แรดไว้เดี๋ยวมันจะพุ่งใส่พี่แรด นี่มันยังไม่จบนะบี
พี่แรดบอกอะไรวะเนี่ย ทุกคนดูนะเดี๋ยวมาลีจะมาแกล้งพี่แรด มาลีไปละ
บีมีบีเขาเตรียมอยู่เขาเตรียมอยู่เขามาละ เขามาละเขามาละ
ทุกคนเอาได้สองแสนไลค์ครับเป้าหมายต่อไปมาครับสองแสนไลค์เร็ว แต่ว่า เราจะเอามันเข้าบ้านยังไง
ทำไมพี่แรดหางตั้งอย่างนั้นนะ บีเขาเล่นกันแรงเกินไปหรือเปล่า
โอ้ขึ้นไม่ได้
เขาเล่นกันแรงเกินไป
กลัว
พี่แรดกลัวใช่ไหม ทำไมมารีหนูไปขู่พี่แรดขนาดนั้นน่ะ โอ้โอ้พี่แรดจะตกแล้วบีกิ่งไม้หักหมดแล้ว จัดการหน่อยสิเจ้าจิ๋วนี่มันแสบเหลือเกิน
ไปเข้าบ้าน ยูเปิดบ้านเลยปะ
พี่แรดหนีขึ้นขึ้นข้างบนเลยเนาะ
โอ้ดูดิวิ่งเยอะหัวใจเต้นแรงเลย
จริงเหรอ
เปิดบ้านครับ
พี่แรดลงมาปะพี่แรดลงได้ไหมเนี่ย
พี่แรดเข้าบ้านปะ
พี่แรดหนีด้วย energy ความกลัว
หนีเปิดบ้านเลย
ดูพี่แรดจะตกแล้วพี่แรด
เฮ้ยดูดิมันหายใจ
ดูเขายืนนะคะ พี่แรดมา พี่แรดได้ไหม พี่แรดไหวไหมคะ พี่แรดค่อยๆลงนะระวังกิ่งไม้นะ ค่อยๆลงมา บีเขายังไม่หยุดแกล้งพี่แรดเลยอ่ะ เขาสงสารพี่แรดอ่ะ มันกลายเป็นไอพงไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
นั่นดิ
แต่มันเป็นผู้หญิงนะ
ทุกคนเห็นไหมว่ามันกลัว
เขาทำให้แมวในบ้านหนูกลัวหมดแล้วตอนเนี้ย ดูดิดูดิเบบีมันแกล้งมันขึ้นไปแล้ว
เข้าไปดู
พี่ต้องถ่ายให้เห็นพี่แรดด้วย
ทุกคนดูแมวใหญ่กลัวแมวเล็ก
ขึ้นไม่ได้
แต่ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
ทุกคนดูแมวใหญ่ของเรากลัว
แต่เมื่อกี้เขาถ่ายช็อตที่เขาวิ่งแรงๆทันนะ
เออ
ยูเขาแปลกใจมากเขารู้สึกว่าหางมาลีเหมือนไม่ใช่หางแมว มันเป็นหางแรคคูน
เป็นหางอะไรอะ แรคคูนคงไม่น่าผสมกับแมวได้นะ มาแล้วทุกคนดู ทุกคนครับเอ่อ
มันฟูมากเลยอะแบบ
ก่อนกดซื้อ